เด็กๆคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกนะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆ เรื่องการบวก แล้วก็มีแบบฝึกให้นักเรียนได้ลองทำนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่ชั้นมาส่งให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะ ใครที่ยังไม่ทำก็ทยอยทำนะคะ คุณครูรอตรวจอยู่ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องการหาผลบวก โดยการตั้งบวกนะคะ สอนโดยคุณครูโชติกาพรหมโสภาค่ะ คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ติดตามมาเลยค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ การหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทด ตัวอย่างที่ 1 นักเรียนดูนะคะ หาผลบวก 243 บวก 127 เท่ากับเท่าไหร่ อันดับแรกเราก็ทำมาตั้งหลักก่อนนะคะ โดยการตั้งหลักเลข หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย 243 2 อยู่หลักร้อย 4 อยู่หลักสิบ 3 อยู่หลักหน่วย บวกกับเท่าไหร่คะ 124 1 อยู่หลักร้อย 2 อยู่หลักสิบ 3 อยู่หลักหน่วย นะคะเขาให้นำมาบวกกัน เราก็จะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ 3 บวก 4 ได้ นักเรียนลองคิดซิได้ 7 นะคะ ต่อไปหลักสิบ 4 บวก 2 ได้ 6 ต่อไปหลักร้อยก็เขียนหลักร้อยตรงกันนะคะ ก็จะเป็น 2 บวก 1 ได้ 3 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะนักเรียน 367 เวลาตอบนักเรียนก็ตอบเขียนตอบเป็นเลขไทย ถ้านักเรียนทำในหนังสือนักเรียนมีหนังสือ ก็เขียนเลขไทยด้วยก็จะเป็น 367 ใช่ไหมคะ ข้ออื่นก็เหมือนกันนักเรียนตั้งหลักเลขก่อน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย นักเรียนลอกโจทย์มา ให้หลักเลขมันตรงกัน 102 ดูโจทย์ข้อที่ 1 บวก 211 เท่ากับเท่าไหร่ 1อยู่หลักร้อยเขียนเลข 1 ลงไป 0 อยู่หลักสิบเขียนเลข 0 ลงไปตรงหลักสิบ หลักหน่วยเขียนเลข 2 ลงไปก็จะเป็น 102 ต่อไป 211 2 อยู่หลักร้อยเขียน 2 ลงไป 1 ตัวที่ 2 อยู่หลักสิบเขียน 1 ลงไป 1 ตัวสุดท้ายอยู่หลักหน่วยเขียน 1 ลงไปหลักหน่วย เวลาบวกเราเริ่มบวกจากหลักอะไรก่อนคะ หลักหน่วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น2บวก1เป็น 3 0บวก1ได้ 1 นักเรียนเขียนเองนะคะ ต่อไป1บวก2ได้ 3 แล้วเราก็จะมาอ่านหลักเลข นักเรียนลองทำใครยังไม่ทำให้ทำแล้วก็ถ่ายรูปเขียนชื่อเลขที่ชั้นส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะใครไม่มีหนังสือไม่เป็นไร แบบฝึกไม่เป็นไรนักเรียนลอกโจทย์ ตอบมาเลยทดเหมือนคุณครูเหมือนตัวอย่างนะคะมันตัวอย่างข้างบนนี้นะคะ ใครไม่ทันให้เปิดซ้ำดูนะคะว่าคุณครูอธิบายยังไง นะคะเสร็จแล้วส่งมาหาคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ